สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดคุยในประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับกัญชาและกัญชงกันนะครับซึ่งตามที่เราติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยตั้งแต่เก้า เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปเนี่ยนะครับเขามีการปลดล็อก ในเรื่องของกัญชาเนี่ยพ้นยาเสพติดแล้วนะครับ ในคลิปนี้เป็นประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของสารสกัด การจำหน่ายกัญชากัญชงภายหลังจากปลดล็อกกัญชากัญชงเนี่ยพ้นยาเสพติดแล้วนะครับ ประเด็นสงสัยมีอยู่หลายประเด็นด้วยกันนะครับซึ่งเป็นข้อมูลล่าสุดณวันที่เก้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นการชี้แจงทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆนะครับ ประเด็นแรกก็คือสารการสกัดพืชกัญชากัญชงเนี่ย นะครับการสกัดนะครับจะต้องขอรับอนุญาตตามกฎหมายใดหรือไม่ คำตอบก็คือการสกัดไม่ว่าจะเป็นการนำส่วนใดของพืชกัญชากัญชงไปสกัดโดยสารสกัดที่ได้จะมี ที เอช ซี เท่าใดก็ตามจะต้องขออนุญาตผลิตสกัดตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดนะครับ ยกเว้นการสกัดจากเมล็ดโดยผลผลิตสารสกัดที่ได้แบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันส่วนที่หนึ่งก็คือสารสกัดที่มีค่า ที เอช ซี นะไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ จะได้รับการยกเว้นไม่เป็นยาเสพติดให้โทษ ส่วนที่สองสารเคมีที่มี ที เอช ซี เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จัดเป็นยาเสพติดให้โทษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะนำส่วนใดของพืชกัญชากัญชงไปสกัด นะครับโดยจะมีสารสกัดที่ได้เนี่ยสารสกัดที่ได้ก็จะมี ที เอช ซี เนี่ยเท่าใดก็ตามต้องขออนุญาตผลิตสกัดตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติด ยกเว้นสารสกัดจากเมล็ดนะครับ ถ้าเป็นถ้ามีสาร ที เอช ซี ไม่เกิน ศูนย์จุดสอง ก็จะได้รับการยกเว้นไม่เป็นยาเสพติดให้โทษแต่ถ้ามีเกิน ศูนย์จุดสอง ก็จัดเป็นยาเสพติดให้โทษนั่นเองนะครับ ประเด็นคำถามต่อมาก็คือการจำหน่ายเนี่ยต้องขอรับอนุญาตตามกฎหมายใดหรือไม่ คำตอบก็คือการจำหน่ายส่วนของพืชไม่ต้องขอรับอนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติด การจำหน่ายส่วนของพืชนะครับไม่ต้องขออนุญาตนะครับ การจำหน่ายเมล็ดพันธุ์และกิ่งพันธุ์ต้องขอรับอนุญาตตามพระราชบัญญัติพืชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด การจำหน่ายสารสกัดที่ได้รับอนุญาตให้สกัดตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติด กรณีเป็นสารสกัดที่มี ที เอช ซี ไม่เกิน ศูนย์จุดสอง ไม่ต้องมีใบอนุญาตจำหน่ายยาเสพติดให้โทษ นะครับถ้าสารสารสกัดที่ไม่มีที่มี ที เอช ซี ไม่เกิน ศูนย์จุดสอง นะครับ กรณีสารสกัดที่มี ที เอช ซี เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ จะต้องมีใบอนุญาตจำหน่ายยาเสพติดให้โทษ และผู้ซึ่ง ต้องมีใบอนุญาตเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษด้วย การจำหน่ายผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยผลิตภัณฑ์นั้นๆนะครับนี่คือ ประเด็นเกี่ยวกับการจำหน่ายนะครับ ประเด็นต่อมาเนี่ย การจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต้องทำอย่างไร คำตอบก็คือผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของกัญชากัญชงไม่ต้องขออนุญาตก่อนแต่จะต้องนำผลิตภัณฑ์ที่จดแจ้งเรียบร้อยแล้วเนี่ย และก็มีฉลากภาษาไทยที่ระบุข้อความครบถ้วนถูกต้องมาจำหน่ายนะครับ ประเด็นคำถามต่อมานะครับ การนำส่วนของกัญชากัญชงและสารสกัด ซี บี ดี มาใช้เป็นส่วนประกอบของเครื่องสำอางเพื่อจำหน่ายจะต้องดำเนินการตามกฎหมายใด คำตอบก็คือ หนึ่ง ประกาศกระทรวงสาธารณสุขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาศัยอำนาจตามความในพระราชบัญญัติเครื่องสำอางพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องการใช้กัญชงในเครื่องสำอางกำหนดให้น้ำมันสารสกัดจากเมล็ดกัญชงจะต้องมีปริมาณสาร ที เอช ซี ที่ปนเปื้อนในวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นผลิตภัณฑ์ ที่เกี่ยวกับ ช่องปากจุดซ่อนเร้นที่จะต้องมีปริมาณสาร ที เอช ซี ปนเปื้อนในผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และแสดงคำเตือนตามที่กำหนดนะครับ วงเล็บสองประกาศกระทรวงสาธารณสุขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาศัยอำนาจตามความในพระราชบัญญัติเครื่องสำอางพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องการใช้ส่วนของกัญชงในเครื่องสำอาง กำหนดให้ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่มีส่วนผสมของกัญชงและอาจจะต้องมีปริมาณ ที เอช ซี ปนเปื้อนไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยอนุญาตให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ล้างออกเท่านั้น ห้ามใช้ในผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในช่องปากหรือผลิตภัณฑ์ ที่ใช้บริเวณจุดซ่อนเร้น และแสดงคำเตือนตามที่กำหนด วงเล็บสามประกาศกระทรวงสาธารณสุขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาศัยอำนาจตามความในพระราชบัญญัติ เครื่องสำอางพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องการใช้ส่วนของกัญชาในเครื่องสำอาง กำหนดให้ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปมีส่วนผสมของส่วนของกัญชาจะต้องมีปริมาณสาร ที เอช ซี ปนเปื้อนไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยอนุญาตให้ใช้ในผลิตภัณฑ์ที่ล้างออกเท่านั้น ห้ามใช้ในผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในช่องปากหรือผลิตภัณฑ์ที่ใช้บริเวณจุดซ่อนเร้นและแสดงคำเตือนตามที่กำหนด วงเล็บสี่ประกาศกระทรวงสาธารณสุขพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ อาศัยอำนาจตามความในพระราชบัญญัติเครื่องสำอาง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องการใช้สารสกัดที่มีสารแคนนาบิไดออลจากกัญชาและกัญชงในเครื่องสำอาง กำหนดให้สารสกัดที่มีสารแคนนาบิไดออลจากกัญชาและกัญชงที่ใช้เป็นวัตถุดิบ และผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปจะต้องมีปริมาณสาร ที เอช ซี ปนเปื้อนไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นผลิตภัณฑ์รูปแบบน้ำมันที่จะต้องมีสารปริมาณสาร ที เอช ซี ปนเปื้อนในผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยที่ความเข้ม เข้มข้นสูงสุดของสาร ซี บี ดี ในผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปต้องไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และแสดงคำเตือนตามที่กำหนด ทั้งนี้วัตถุดิบน้ำมันสารสกัดจากเมล็ดกัญชง ส่วนของกัญชากัญชงและสาร ซี บี ดี ที่ได้จากกัญชากัญชงที่นำมาใช้เป็นส่วนผสมในการผลิต เครื่องเนี่ยต้องเป็นวัตถุดิบที่ได้ จากการผลิตในประเทศ ไม่อนุญาตการนำเข้าวัตถุดิบดังกล่าวรวมถึง ซี บี ดี สังเคราะห์ซึ่งเป็นไปตามประกาศทั้งสี่ฉบับข้างต้นนะครับ อันนี้เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องการนำส่วนของกัญชากัญชงและสาร ซี บี ดี เนี่ยมาใช้ประกอบของเครื่องสำอางนะครับมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ประเด็นข้อสงสัยต่อมาเนี่ยการนำส่วนของกัญชากัญชงและสารสกัด ซี บี ดี มาใช้เป็นส่วนประกอบในอาหารที่ผลิตเพื่อจำหน่ายเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายใด คำตอบก็คือเป็นไปตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขพุทธฉบับที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉบับที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และฉบับที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งกำหนดให้ผลิตภัณฑ์อาหารที่มี การใช้ประโยชน์จากเมล็ดกัญชง น้ำมันจากเมล็ดกัญชา โปรตีนจากเมล็ดกัญชง ส่วนของพืชได้แก่ เปลือก ลำต้น เส้นใย กิ่งก้าน ราก และใบ ซึ่งไม่มียอดหรือช่อดอกติดมาด้วย นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหาร และสารสกัดแคนนาบิไดออล สามารถขอขึ้นทะเบียนตำรับอาหาร หรือขออนุญาตใช้ฉลากอาหารเพื่อ รับเลขสาร บนสารบบอาหาร โดยต้องมีคุณภาพหรือมาตรฐานเงื่อนไขชนิดอาหารและปริมาณ ซี บี ดี หรือ ที เอช ซี เนี่ย และแสดงคำเตือนเป็นไปตามที่ประกาศกำหนด โดยผู้ประกอบการที่ประสงค์จะผลิตอาหารเพื่อจำหน่ายจะต้องดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จะต้องยื่นขอสถานที่ผลิตอาหาร สอง ยื่นขอรับ เลขสารสารบบอาหารนะครับ ยื่นขอรับเลขสารบบอาหาร โดยสามารถติดต่อติดต่อสอบถามข้อมูลได้จากกองอาหารสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กรณีที่สถานที่ผลิตตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานคร หรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตามจังหวัดที่สถานที่ผลิตอาหารนั้นๆ และสามารถศึกษาข้อมูลได้จากเว็บไซต์กองอาหารในหัวข้อการขออนุญาตผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนของกัญชา กัญชงและสารสกัด ซี บี ดี และคู่มือประชาชนผ่านลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ประกอบการที่ประสงค์จะผลิตเพื่อจำหน่ายนะครับ จะต้องยื่นขอสถานยื่นขอในเรื่องของสถานที่ผลิตอาหาร ยื่นขอรับเลขสารบบอาหารนะครับ โดยสามารถติดต่อได้ที่ สอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กรณีที่สถานที่ผลิตตั้งอยู่ในกรุงเทพนะครับ หรือในต่างจังหวัดก็ สอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตามสถานที่ตั้งสถานที่ผลิตอาหารนั้นๆนะครับ นี่คือในประเด็นข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสารการสกัด การจำหน่ายกัญชากัญชง ภายหลังจากปลดล็อกกัญชากัญชงพ้นยาเสพติดแล้วนั่นเองนะครับ